สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพนะครับของสายของ Planet Wave นะครับกับตัวนี้นะครับกับเป็นของยี่ห้อคอมนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Signature นะครับเป็นของ t.m. stevens นะครับ funkmaster นะครับก็เดี๋ยวจะลองให้ดูกันนะครับว่าเสียงมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเพราะว่าขอบอกนะว่าสายเส้นนี้นะครับราคาแพงกว่า Planet Wave 2 เท่านะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมาลองดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยแต่ว่าขอบอกก่อนนะครับว่าอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเพราะทิ้งไปหลายปีนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาลงขายในเน็ตนะครับก็ระหว่างรอที่มันออกก็เลยทำรีวิวสายให้ด้วยนะครับสาย2เส้นนี้แถมให้ด้วยนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมก็อาจจะไม่เก่งมากนะครับเพราะทิ้งไปหลายปีแล้วโอเคครับ เนี่ยพอทิ้งไปหลายปีนะครับนิ้วก้อยไม่มีแรงกดเป็นแรงแป๊กแป๊กแป๊กนะครับความจริงเสียงมันดีกว่านี้นะครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับของที่มันเป็นของ Planet Wave นะครับเดี๋ยวคราวนี้จะให้เราลองดูนะครับกับตัวของคอมนะครับก็ตัวนี้ราคาแพงกว่ากัน2เท่านะครับก็เดี๋ยวจะลองฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะนะครับถ้าเกิดคุณที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับคุณก็ต้องยอมลงทุนนะครับซื้อสายที่มันแพงขึ้นนะครับผมโอเค แบบนี้นะครับเสียบก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสียงมันแน่นขึ้นนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เห็นไหมครับว่าเสียงมันจะแน่นขึ้นนะครับแต่ก็ต้อง ขอโทษทีนะครับพอดีครับอะไรทิ้งไม่นานนะแบบนิ้วแข็งนะครับเนี่ยนิ้วแข็งแล้วก็แบบไว้กดแบบบางทีนะมันไม่ติดสายมากนะครับแต่ว่าก็จะได้เห็นนะครับความแตกต่างนะครับของสายแบบสัญญาณ2เส้นนะครับที่ราคาต่างกัน2เท่านะครับผมโอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ